โอ
ใหญ่ม้าก
หอยใหญ่มากหอยเยอะมากครับผม
พี่แน็กชอบกินหอยไหมคะ
แล้วก็ ชอบมากครับผม
หอยร้านเราก็อวบๆขาวๆหวานๆ
คน โอ้โอ้เอาเอา โอ้ย ไม่กล้าเล่นเลยกูไปแล้วกลับแล้วเขิน อืม เฮ้ยเฮ้ยกรอบอร่อยมาก โอ้ โหน้ำจิ้มอร่อย หนึ่งคำไปเลยไหม หนึ่งคำไปไหม ลองดู สวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food ครับผมในวันนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กับผมที่ย่านบรรทัดทองครับคุณผู้ชมสืบเนื่องจากมี เอฟ ซี หลายคนนะครับบอกผมมาครับเอ่อว่าอยากให้ผมกินเมนูหอยทอดให้ดูหน่อยอ่าและวันนี้ครับคุณผู้ชมก็อยู่กับผมที่ร้านเฮงหอยทอดชาวเลครับคุณผู้ชม แล้ววันนี้เนี่ยไหนๆแบบนักกินจุมากินข้าวอ่ะมากินหอยทอดเราจะมากินแบบจานธรรมดาทั่วไปคุณก็รู้กันอยู่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับผมเออซึ่งในวันนี้ครับอัญเชิญครับผม <laughs> เพิ่งเห็นเบนแบบถือจานยักษ์แบบเต็มๆนะจานมันดูแบบโอ้โหตัวเบนเล็กไปเลยอ่ะก็นั่นแหละครับผมคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยมากินเมนูหอยทอดอส่วนจานยักษ์ครับผมกับร้านเออเฮงหอยทอดชาวเลนะครับก่อนเริ่มคลิปกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเราไปดูกันครับคุณผู้ชม let's go ไป มาคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ออเดอร์ไปแล้วนะครับผมดูกระทะเขาโคตรใหญ่เลยครับผมโอ้โหกระทะแบบใหญ่มากเหมาะสำหรับจานเราเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับจัดไปเลยพี่ขอจุกๆนะครับผม มาคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เมนูหอยทอดของเรามาเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วนี่ครับเราอยู่กับคุณเค้กครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านนะครับผมคุณผู้ชม
เจ้าของร้านเฮงหอยทอดค่ะ
เออนี่ต้องแนะนำให้คุณผู้ชมเพราะว่าเอาจริงยังไม่ได้กินหอยทอดเลยแต่ผมว่าหอยทอดอันนี้อร่อยมากครับ <laughs> ไม่ใช่เพราะอะไรเลยจริงๆไม่มีนี่ครับคุณผู้ชมหอยโอ
ใหญ่ม้าก
หอยใหญ่มากหอยเยอะมากครับผม
พี่แน็กชอบกินหอยไหมคะ
แล้วก็ ชอบมากครับผม
หอยร้านเราก็อวบๆขาวๆหวานๆ
คน โอ้โอ้เอาเอา โอ้ย ไม่กล้าเล่นเลยกูไปแล้วกลับแล้วเขิน ผมจะถามคุณเค้กครับว่าที่ร้านเคยมีคนมากินหอยเยอะขนาดนี้ไหมครับ
พี่แนทเนี่ยแหละค่ะนักกินจุแห่งประเทศไทย
อ่า นี่แหละครับผมเราจะมากินหอยกันคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าคุณผู้ชมครับไปตามผมมาครับไปกินไปนั่งกินดีกว่าหิวแล้วหิวแล้วโอ้ยร้านคนเยอะมากนะ
มาค่ะ
อ้าวโอ้โห โอ้โคตรหนักคุณผู้ชมอันนี้คือออลัวนะครับผมอ่าออลัวอันนี้คือยี่สิบเสิร์ฟนะคุณผู้ชม มาครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วครับผมที่จะกินเมนูหอยทอดหรือว่าเมนูของร้านเขาชื่อว่าเมนูออลัวนะครับผมอ่าของร้านเฮงหอยทอดชาวเลนะครับผมว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้ก็จับเวลาครับผมคิดว่าผมจะกินเมนูนี้หมดภายในเวลากี่นาทีคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปครับผมหอยกันเลยครับเบิ่มเบิ่มขาวขาวครับผม
ไปแล้ว
อืม
ไปโอ้คำโคตรใหญ่อะ เกือบหนึ่งเสิร์ฟ
อืม เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้เลย
แป้งกรอบกรอบอร่อยมาก ข้างล่างแบบร้อนๆเลยคุณผู้ชมครับ อืมอร่อยเฮ้ยมีปูอัดด้วย
หวานก็มี
คือเมนูที่ผมกินวันนี้นะทั้งหมดประมาณยี่สิบกว่าเสิร์ฟนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้เป็นเสิร์ฟธรรมดาหนึ่งเสิร์ฟของทางร้านเขา
ครับผม
ให้ดูก่อนอันนี้ราคาเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะคุณผู้ชมเมนูธรรมดาของเขานะอู้น่ากินเลยอะที่เขาเรียกว่าออหลัวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมันมันจะมีไอ้นี่ด้วยมันจะเป็นแตกต่างจากหอยทอดอย่างเดียวนิดนึงเหมือนแป้งกรอบอะบางๆนะครับ แล้วก็กรอบๆแบบเนี้ยครับผม หนึ่งคำไปเลยไหม
ลองดู
หนึ่งคำไปไหม
ลองดู เอาก็หนึ่งคำอ๋อหนึ่งคำถูกของเขา
เป็นหอยที่อร่อยมาก
ครับผม
แล้วคือเจ้าของร้านสวยมากไอ้ผมบอกเลย
อันนี้คือสาเหตุ
เมื่อกี้ทำผมจะกลับบ้านแล้ว
เขิน
ตัวเขินเราเขินนะครับ ลองน้ำจิ้มมันคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มหอยทอดนะคุณผู้ชมนี่ราดไปอย่างนี้ โอ้ โหน้ำจิ้มอร่อย หุ้ยดีอะ มาเลย อ่า ราดแล้วครับคุณผู้ชมดูสีดิโอ้โหตอนนี้นะมึงเอ้ย
โคตรเดือดโคตรเดือด โอ้ เออวันนี้มาเดือดนะเนี่ยสามที่อ๋อครับผมจัดไปครับผม
จับเวลาไง ดูดิข้างในคือแบบอัดแน่นไปด้วยหอยตรงไหนก็มีแต่หอย
แน่นอน
น้ำจิ้มถือว่าเข้มข้นมากคุณผู้ชมอร่อยมาก เรื่องอืมอืมเรื่องไอ้ตรงแผ่นกรอบๆเนี่ยคุณผู้ชมเขาทอดมาโคตรดีเลย อืมมันกรอบบางๆมันอร่อยอ่ะ เอากี่นาทีว่ามาเลย
ดีดีว่า
เอากี่นาทีมึงจะเอากี่นาทีวันเนี้ย
สี่สิบจัดไปครับผมเสิร์ฟมาสองนาที
สี่สิบ ไม่เกินโอเคได้
ไม่ครับ
นี่กินกับน้ำจิ้มฉ่ำๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมแบบนี้ไปเลยครับผมเอา
ลวกเข้าปากไปโอ้
น้ำจิ้มล้วน <laughs> อร่อยดี เนี่ยเข้ามายืนดูผมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูเนี่ย ก็กดดันน่ะ รู้แต่อร่อยจริงครับพี่สวยมากเลยครับ <laughs> อืม
ไปครับผม
อืมเป็นเมนูหอยทอดที่แบบโอ้นี่มากินแล้วโคตรมีความสุขสุขความอร่อย
อืม
สุขกระเพาะสุขใจด้วย
ตกใจ
หัวใจนี่โคตรสุขเลยตอนนี้ <laughs> ใจฟูเออ
ใจฟูใจฟู แปดนาทีไปสามสิบ
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เราอยาก
เทได้ทั้งขวดเลยกินได้ทั้งขวดเลย <laughs> โอ้ ผมดูเป็นคนกินน้ำจิ้มเยอะขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเขาทำกับผมแบบนี้อ่ะ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมอันนี้ซีฟู้ดสับปะรดแซ่บนะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบว่ามีสับปะรดด้วยไม่เคยกินต้องลองเอาแบบแซ่บๆเลยไหม
ได้ครับผม
มันจะแซ่บไปหรือเปล่า
ไปอย่างนี้
<laughs> อืมอุ้ยเปรี้ยวสดชื่นเฮ้ยอร่อยเฮ้ยหอมมากหอมสับปะรดด้วยคุณผู้ชมครับ
โอ้แล้ว
อืมอุ้ยดีว่ะปกติผมกินหอยทอดนะครับผมจะกินแต่กับน้ำจิ้มหอย วันนี้ผมเพิ่งเคยลองกินกับซีฟู้ดนะคุณผู้ชมเฮ้ยได้ว่ะได้นะ
อ่ะ
โอ้บอกเลยว่าคำอย่างนี้นะเห็นคำมันหนักมากคุณผู้ชมเพราะแป้งกับหอยที่เขาอัดเข้ามาข้างในครับอัดแน่นไปด้วยความรัก
ไป
<laughs> มาตอนนี้เดี๋ยวหันให้ดูครับผม แป๊บนึงนะประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับกินอะไรต่อดีวะเนี่ยไม่รู้จะตักก้อนไหนก่อนครับมันเยอะมากคุณผู้ชมโอ้โหดูวันนี้โคตรใหญ่ ไปครับบีบแบบปึ๊บโอ้โหข้างหนึ่งปกติช้อนกับส้อมอันนี้ช้อนกับซอสนะครับ <laughs> อืมอุ้ยแต่น้ำจิ้มหอยเขาโคตรดี ไม่หมดมึงเห็นไหมมึงเห็นก็ไหมเว้ย ไม่หมด ปลาหมึกก็ใหญ่ โอ้โหคำนี้บอกเลยว่าของแรงคุณผู้ชมไอ้กรอบๆเนี่ยบอกเลยโคตรอร่อย คือเสิร์ฟหนึ่งอ่ะอันนี้ตักไปแล้วคำหนึ่งอ่ะให้ดูหูหนักนะ
สี่ร้อยกรัมได้
อืม
เหลือประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
นี่ครับผมสับปะรดแซ่บๆ โอ้ยครับผม บอกเลยว่ามิติใหม่แบบคนอวดผีเลยครับ
โอ้โห วิธีนี้เอามาด้วย
ของใหม่เออไม่เคยกินไง
ไปนู่นละ
อาการมาเลยเมาหอย <laughs> พูดไปเรื่อย เมื่อกี้ผมแอบถามองค์ประกอบกับเจ้าของร้านมานะครับผม
ครับผม
ว่าในเนี้ยใส่อะไรน้ำหนักยังไงเท่าไหร่บ้างถั่วงอกแปดสิบกิโลครับผมซีฟู้ดพวกหอยเจ็ดสิบกิโลนะครับแล้วก็พวกแป้งทอดต่างๆอีกห้าสิบโลคุณผู้ชมคิดดูดิรวมเป็นกี่โลประมาณสองร้อยป่ะ
รวมยัง ประมาณสองร้อยมา
สองร้อยจริงจริงใช่ไหมครับ
ชักเฟล
<laughs> ใช่ใช่ก็ได้ อืม อืม
ยี่สิบสามนาทีครับผมยี่สิบห้าไป
เฮ้ยจริงเหรอยี่สิบสามอยู่เหรอ
ยี่สิบสามครับผม
เฮ้ยทำไมวันนี้กูเก่งจังวะ เฮ้ยทำไมวันนี้กูกินเร็วมากเลยอะ
กำลังใจดี
อือหือ
โอ้โห
โอ้ โห
ไม่ได้หายใจหายคอเลย
เออไม่ได้หายใจเลยวันนี้วันนี้เอาจริงวันนี้แบบตึงมากคุณผู้ชม
น้ำก็ไม่ได้แตะเลย
เออน้ำแทบไม่ได้กินเลยแล้วก็นี่ครับผมยี่สิบสี่นาทียี่สิบสองวินาทีครับผม ผมขอสัมภาษณ์อะไรหน่อยครับผม
ค่ะ
ผมผมเก่งไหมพี่
สุดยอด จะบอกว่าไม่เคยเห็นใครที่กินหอยทอด
<laughs>
ยี่สิบสี่ นาทีได้กี่จาน ยี่สิบ จาน
ยี่สิบยี่สิบนิดๆครับใช่
ปกติลูกค้าทั่วไปก็มานั่งคนละชั่วโมงกินจานหนึ่งอะไรอย่างงี้
<laughs> เป็นไงเราคนเดียวเท่ากับลูกค้าทั้งวันเออเดี๋ยวช่องทางติดตามของคุณเค้กนะครับอันนี้ไม่ใช่ของร้านนะของร้านเนี่ยทิ้งไปก่อนผมรู้ว่าพวกคุณไม่สนใจกันหรอกผมให้ของคุณเค้กเขาก่อนเลยช่องทางติดตามเป็นเอาเป็น
ค่ะ ค่ะ
ไอ จี หรือว่าอะไรดีครับ
ไอ จี TikTok ก็ได้ค่ะ
ไอ จี TikTok อ่ะ ไอ จี TikTok นะครับคุณผู้ชมก็สามารถตามกันได้เดี๋ยวผมแปะให้ที่หน้าจอตรงนี้
ได้ค่ะ
พอพอพอแปะพอละพอละอย่าอย่าอย่า
ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเค ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยว
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
อันนี้เดี๋ยวเราเอาเมนูอื่นๆมาลองอีกหน่อยหนึ่งไหม
เอ้ายังไม่อิ่ม
เมนูที่แบบว่าที่เป็น signature ที่
จัดไปค่ะ
ร้านแนะนำ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแนะนำเมนูแนะนำให้ค่ะ
ได้ครับ อ่าได้ครับคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเรารอเมนูอื่นๆอีกสักครู่เดียวครับสักครู่เดียว
ค่ะ
มาครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เมนูชุดที่สองมาแล้วครับผมเป็นเมนูเขาเรียกว่าเป็นเมนูแนะนำของร้านอ่าคุณเค้กเขาก็แนะนำมานะครับผมเอาที่เมนูไหนก่อนดีครับผมว่าอันนี้น่ากินสุดแล้วผมบอกเลยว่า
ไปครับมารสชาติยังไง
อ๋อ อ้า มันไหลๆไม่หยุดเลย
เราไปเวต่อ
กูไม่น่าเลย เอาออกไป มาครับผมไข่หมึกก่อนเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหแบบเบิ่มๆจุ่มเข้าไปครับซีฟู้ดสับปะรดแซ่บ
ไปครับผม
อืม
ใหญ่ๆกรอบ
อืมคือผมบอกเลยว่าผมชอบมากนะครับตัวแป้งทอดเขาเนี่ยมันบางๆกรอบๆนะ อืม อืมมีพวกมะม่วงด้วยนะคุณผู้ชมเฮ้ยไม่ใช่กระหล่ำ
กะหล่ำกะหล่ำ
<laughs> นึกว่ามะม่วงมะม่วงซอยฝอยๆ มุบมุบมุบมาจิ้มหอยอืมนี่คุณผู้ชมครับหอยนางรมนะครับผมนี่ครับคำนี้นะ
วัยรุ่นจิ้นมา
หอมดีมากโอ้โหจะร้องไห้แล้วโอ้ยซีฟู้ดดิ อืมโอ้ยอร่อยครับชอบผมชอบหอยมากครับคุณผู้ชมหอยดีครับโอ้ยพริกเผาโคตรดีบอกเลย
ครับผม
อืมหอยนี่เดี๋ยวสั่งมาใหม่นะ
โอ้โห
กูขอ อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
พูดอย่างนี้
อืม
ตัวใหญ่ๆสด
คือจริงนะซีฟู้ดของเขาอ่ะคุณผู้ชมครับมันจะได้กลิ่นสับปะรดด้วยแล้วมันหอมมันเปรี้ยวครับมันสดชื่น
ๆอืม
<laughs> ไม่หมดแล้ว นี่ขาหมูคุณผู้ชม
กระทะทอง
รุ้นน้ำขาหมูอ่ะอืมอร่อยไหมครับ คุณผู้ชมดู ดูหนังหมูดูเนื้อหมูเขา หอม นุ่มอร่อยดีมาก ราดไปแบบปืดๆครับผมพริกกระเทียม
ไปครับผม
กินขาหมูมันต้องแบบนี้ครับอร่อย
เออ
อุ้ยอันนี้อร่อยมาก
ถั่วเขาจะนิ่มๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถั่วจะนิ่มๆนิ่มเหมือนแก้มผมอะ ลองไหมมึงอะตักหมัดไหม <laughs> หนังๆแบบนี้นะ
ไปครับ เก่งจัง
เฮ้ยลองซุปหน่อย ซุปมะระครับผม เอามะระของแท้มันต้องแบบนี้
อย่าเผลอกินกระดูกไปนะคะ
คุณเคยบอกอยากกินกระดูกไปด้วยนะ <laughs> นี่เรากินจนเขาคิดว่าเราเราเราไม่สนอะไรแล้วอะแบบกินทุกอย่างอะไรเงี้ย
ยังเห็นเราเป็นคนหรือเปล่านะ
<laughs> โอ้โหเอาเลยครับพี่อุ้ยหอยนางรมอร่อยมากพี่ พอแล้วพี่พอแล้ว <laughs> พี่เอาเยอะไป นี่ทะเลทอดชีสอันนี้ปกติถ้าถ้าเสิร์ฟใหม่ๆนะคุณผู้ชมชีสก็จะยืดๆนะ
ใช่แล้ว
อ่าแต่นี้เราลืมเราลืมกินช้าอันนี้เป็นซีฟู้ดทอดราดชีสนะครับผมอุ้ยของหวานโอ้โห ขอบคุณมากเลยครับ
คิวรอ
อันนี้ชีสดีมากหอมหอมเลยใช่
หอมชีส ราดอย่างนี้คืออะไรครับ จะไม่เหลือให้อีกแล้วใช่ไหม
อุ้ยอะไรนะ
จะไม่เหลือให้อีกแล้วใช่ไหมร้านอย่างเงี้ย
เฮ้ยก็เดี๋ยวเขาสั่งใหม่
อ๋อโอเค
คุณเค้กครับที่ร้านมีแป้งแบบนี้ขายแยกไหมครับสั่งแป้งอย่างเดียวอย่างเงี้ย
สั่งแป้งทอดอย่างเดียวได้ด้วย
ได้ มันอร่อยคุณผู้ชม
เอาเอาอีกสักโลสองโลไหมคะ
จริงๆ
ต่อสู้
เนี่ย โอ้โหแล้วยิ่งใหม่ๆนะ
เออ
กรอบแบบกรอบจริงจังคุณผู้ชม
แบบใหม่แบบสั่งด้วย
นี่มากินหอยดีกว่าครับผม เฮ้ย หอยเจียวหอมเนยมากแล้วก็มีกระเทียมเจียวราดมาข้างบน
ครับผม
นะครับผมอืม อืมนี่ดีอ่ะ มาคุณผู้ชมต่อไปเมนูผัดไทย
ครับผม
เมนูนี้เขาได้รางวัลที่สิงคโปร์นี่ให้ดูเส้นผัดไทยครับ เล็กๆแบบนี้นะใสๆ
ไปครับผม
หอมมันหวาน อร่อย อร่อยมาก หมดแล้ว
เกลี้ยงเลยครับผม
ต่อไปครับผมอืมอันนี้ครับผมผัดไทยต้มยำกุ้ง
อ่า
เป็นเมนูที่คุณเค้กเขาชอบมากเขาก็เลยทำออกมานะครับมาลองดูที่เขาบอกเขาชอบกินของแซ่บแซ่บสำไหนเนาะ
ใช่ ใช่
<laughs> โอ้ยแต่สีสันสีสันเอาเรื่องนะ
ดูดีดู
อืมอืมอร่อย คือกลิ่นน่ะหวานหวานน้ำหอมเครื่องต้มยำคุณผู้ชม
อ่า
แล้วก็บีบมะนาวเข้าไปนะมันจะเป็นต้มยำแบบครบรสนะครับผมใส่มะนาวไปแล้ว อุ้ย อันนี้ดีจริง
อ่าอืม
ผมเข้าใจเลยว่าทำไมเมนูนี้คุณเค้กเขาถึงชอบนะครับ
อ่า
เอาจริงๆผมก็ชอบนะ
ชอบอาหาร
ชอบคุณเค้ก <laughs> นี่มันไปเวนี่อีกแล้วมันไปเวนี่อีกแล้ว
เฮ้ย อ่านนะ ทั้งเทป
จะดูเส้น สีเส้นผัดไทยเขาดิสีเขาน่ากิน
เข้มข้น
แล้วมันอร่อยจริงเออ อืม อืม แล้วดูที่เนี่ยเราเหลือไว้ให้น้องกับเบนตรงนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวสั่งมาเพิ่มได้
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวคุณผู้ชมแม่งด่ากูอีกแล้วว่าเหลือให้ทีมงานกินบ้างนะผมจะบอกคุณผู้ชมให้ว่าหลังจากถ่ายเสร็จอ่ะคือเราก็สั่งมากินกันเนอะน้องนะ
อ่าใช่
ใช่ไหมกูไม่ได้โกหกใช่ไหม
อ่า
มาคุณผู้ชมอันนี้เป็น ลำไยลอยแก้ว นะครับผม
อ่า จำได้ น่าจะหวาน โอ้โห เยี่ยมเลย
<laughs> ตบท้ายด้วยของหวานนี่มันโคตรฟินเลยนะ อืม
สละ
อันนี้สละลอยแก้ว
สละ ถูกต้อง
แล้วลูกตาลลอยแก้ว
อ่า
โอ้ สละเนี่ยชอบกินมาก
อ่า
แต่ขี้เกียจแกะมีคนแกะ <laughs> แกะไม่ได้ด้วยนะ
กินก็ได้
อืม โอ้โหดีอ่ะของหวานดีมากเลยคุณผู้ชม อีกประมาณสี่สิบก็ไหวนะสี่สิบถ้วย
พูดเองนะ
<laughs> อืม โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับร้านเฮงหอยทอดชาวเลนะครับร้านเขานะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับผมแล้วสาขาที่ผมมาที่นี่ก็สาขาบรรทัดทองนะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึงตีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็ตามกันมาได้ร้านมีทั้งหมดกี่สาขานะแปดสาขานะครับผมอ่าลิงก์แฟนเพจร้านผมจะแปะไว้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถตามผมมาได้นะครับบอกเลยว่าอร่อยอันนี้อร่อยทุกอย่างอร่อยจริงๆไม่ไม่ใช่ว่าเพราะเพราะเจ้าของร้านไม่เกี่ยวคือต้องแยกกันนะคุณผู้ชมระหว่างอาหารอร่อยโอเคส่วนหนึ่งเจ้าของร้านสวยไหมโอเคสวยก็ก็แยกกันอีกอีกแบบหนึ่งนะครับมันมันต้องแยกกันนะครับผมเฮ้ยผมไม่ไม่มีอะไรเลยโอเควันนี้ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมเจอกันใหม่เทปหน้าแนทจะพาไปตะลุยกินแหลกที่ไหนยังไงต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ของร้าน ไม่เกี่ยว เออ เออ ผมร้อนตัว
บ๊ายบาย
บวกด้วย
ยี่สิบเสิร์ฟบวกบวกบวกเหรอเมื่อกี้กูบอกว่ายี่สิบไม่ใช่เหรอเอามึงมึงเติมให้กูเหรอ
มันมีข้างบนด้วย มันมีหอยข้างบนด้วย เติมแบบเติมหอย
มึงแอบเติมคือมึงแอบเติมด้วยไม่ถามกูด้วย
ใช่ มันยังไม่สวยไง
ผมยังไม่สวย เอาจริงแล้วจริงแล้วแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลดนิดนึงเดี๋ยวกระดุมกระเด็น กินเป็นแบบกับแก้มโคตรอร่อยบอกเลย